ไม่อยากเข้าไป
ยัด ไม่อยากให้ยัด
ครับ
ไอ้ท่อหายใจใช่ไหม
ครับ
ก็เลยสู้แบบเต็มแรงเลยบอก
ก็สู้ผมเบี่ยงไปสู้
เออ
3-4 คนก็ยึดผมอย่างนี้
เออเออเออ
ผมก็พูด
ตอนนั้นพูดไหมว่าอย่าทำผมอย่าทำผม
ก็บอกแต่เขาปิดปากผมต้องปิดปากผมผมก็พูดบางทีพูดไม่ออก
อ๋อ
ทีนั้นเขาก็ฉีดยาสลบผมเพราะผมว่าผมไม่อยากจะเข้าไปไงเพราะ
แล้ว
อืม
อาการผมไม่หนัก
เรื่องที่เกิดขึ้นอยากขอโทษพยาบาลอะไรยังไงไม่รู้
อืม
ก็ผมก็ไม่รู้ว่ายังไงเขาจะขอโทษว่าผม เพราะว่าต่างคนต่างไม่เข้าใจกันไงเพราะว่าเกิดไปยัดผมเกิดผมหายใจไม่ออก
อืมอืม
ตายไปทำไงครับ
อืม
คือด้วยมันยังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะพี่หนูก็ตกใจมากเพราะว่า คือแกหอบจนต้องได้ใส่ท่อแต่แกก็ สามารถลุกขึ้นมาทำแบบนี้ได้คือแกเนี่ยจะถอดหมายถึงว่าแกจะดึงแล้วก็ไปจับมือแกหนูจับแขนซ้ายพี่พยาบาลคนนึงจับแขนขวาพี่ผู้ชายเนี่ยจับขา แบบพยายามไม่ให้แกดึงค่ะแต่สุดท้ายมันก็สู้แกไม่ได้แกก็แบบเหวี่ยงหมัดอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็ดึงจน สำเร็จแล้วแกก็กระโดดลงเตียงค่ะแล้วแกก็เหวี่ยงหมัดอีกรอบนึงแล้วก็ใช้เท้าเตะคือมันโดนเท้าเนี่ยจะโดนพี่ผู้ชายโดนหน้าโดนหน้าอกโดนแขนโดนขาอย่างเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่เราก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนไข้ที่ใส่ท่อหายใจเนี่ยคืออาการหนักถ้าถอดท่อได้เนี่ย
อืม อืม
แกอาจจะแบบ อาลิสหมายถึงว่าหยุดหายใจไปเลย
อืม
แต่ว่าไม่รู้ว่าคนนี้แกแบบแรงเยอะมาจากไหนนะคะพี่